สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ โพสต์สั้นๆ ถูกโยงเต็มๆ ส่องความเคลื่อนไหวณิชา โพสต์สั้นๆ แต่ถูกโยงโตโน่อาลัยแตงโม ภาพที่แสนสุดจะประทับใจและจุกอกไม่น้อย กับภาพของโตโน่ภาคิน เดินทางไปร่วมพิธีไว้อาลัยของอดีตคนรักอย่างแตงโมนิดาเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม หกห้า ที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีบางช่วงบางตอนที่พระเอกร่ำไห้กลางงาน จนถูกแชร์ไปทั่วโลกโซเชียล จนกระทั่งต่อมาหนุ่มโตโน่ก็ได้มีการโพสต์ บอกข้อความว่าเหนื่อยไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ ร้อนใช่ไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ เจ็บปวดมากไหมเพื่อน อดทนหน่อยนะ เรายังต้องฝึกกันต่อ แฮชแท็กปีศาจ และล่าสุดกลายเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองไม่น้อย เมื่อสาวคนสนิทของโตโน่อย่างนางเอกสาวณิชาได้โพสต์ภาพเป็นจอสีดำพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า respect แปลว่าเคารพหรือให้เกียรติ งานนี้ก็แน่นอนว่าชาวเน็ตนำไปโยงถึงเรื่องของหนุ่มโตโน่ที่มาร่วมอาลัยกับแตงโมนั่นเอง ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ